เนี่ยให้พี่น้องเบิ้งตอมันสำปะหลังนะครับเนี่ยแล้วก็เบิ้ง คอยดินแตกดินร้าวเนี่ยเนี่ยลักษณะแบบนี้ พี่น้องหลายๆท่านเพิ่นว่า ผมขุดมันแล้วจะค่อยมาถ่ายให้เบิ้งว่าหัวมันมันใหญ่อืมเพิ่นว่า เลือกหัวเลือกหัวมันแล้วมาถ่าย อืมเพิ่นบ่เชื่อครับ เอาที่นี่ก่อนสิขุด เนี่ยเมื่อนี้ผมมาตัดตัดลำมันออก ให้พี่น้องจำจุดนี้ไว้เด้อนี่เด้อเนี่ยเส้นทางตัวนี้ ให้พี่น้องจำไว้ เดี๋ยวผมจะมาขุด แต่ผมสิดึงให้พี่น้องเบิง ผมสิบอกพี่น้องก่อนเลยว่า หัวใหญ่บ่เอาพี่เอาน้อง เนี่ยหัวมันสำปะหลังอยู่นี่หัวใหญ่บ่เอาพี่เอาน้องอ่าผมกล้ากล้าขี้โม้กล้าการันตีเลย อ่าผมใส่ปุ๋ยหยังผมสิบอกสก่อนเลย แรกปลูกปั๊บผมปลูก ผมฉีดบูมเก่าๆ อ่าไปจนฮอด มันแตกใบแรกเอาเอาง่ายคือมันแตกใบครั้งแรกออกมาประมาณสิบกว่ามือผมฉีดบูมเก่าๆ จนฮอดอายุมันหนึ่งเดือน แล้วหลังจากนั้นจากหนึ่งเดือนผมฉีด สูตรยี่สิบห้าปุ๋ยเกตครับสูตรยี่สิบห้า ห้าห้า ผสมล้นไร่ ฉีด ทางใบแต่ก็สลับฉีดทางดินเพราะว่ามันช่วงหน้าฝน ทุกๆสิบมื้อนะว่าไงเดือนหนึ่งสามเทื่อ และอายุมันสองเดือนผมใส่ล้นไร่ผสมสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ฉีด ทางใบสลับทางดินก็คืออาทิตย์นี้ฉีดทางใบอาทิตย์ต่อไปฉีดทางดินผมเฮ็ดแบบนี้เพื่ออย่างเพื่อ สารเสริมประสิทธิภาพล้นไร่มันจะปรับค่าสภาพ พี เอช ในดินครับที่เฮ็ดให้ดินดี ดินมันสีดำแบบนี้นี่พี่น้องเห็นบ่อ่าหัวมันกับสีใหญ่ แล้วอายุมันสามเดือนที่นี่สามเดือนผมก็ทำการ ฉีด บูมเก้าเก้า ผสม ศูนย์ศูนย์หกสิบ อ่า ฉีดสลับกันไปสลับกันมาอยู่สี่แหละจนฮอดอายุมันเจ็ดเดือนบางครั้งก็ต้องฉีดล้นไร่ผสมศูนย์ศูนย์หกสิบบางครั้งก็ฉีดบูมเก้าเก้าผสมหกสิบเนี่ยพี่น้องเบิ่งได้ เดี๋ยวผมจะย่างไปเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งถนนเส้นนี้ไว้เป็นหลักเนี่ย เบิ่งเบิ่งครับ อ่า เนี่ยเบิ่ง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาขุดบัดนี้ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเนอะจะสู้จะได้อะไรหัวใหญ่ครับ ได้หัวใหญ่หัวใหญ่มันลำบากสิล่ะ เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งเอานี่อีก ผมดกผมใหญ่ ปุ๋ยศูนย์หกสิบครับ ปุ๋ยระเบิดหัวศูนย์หกสิบ นี่แหละสีทางไหล สะพานคอมเมนต์ครับ คอมเมนต์สะพาน